เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมซุปเปอร์ฮีโร่กันเช่นเคย วันนี้เราก็จะมา ปั๊ม sub ให้กับ บีคุง Channel นะ บีคุง นะอันนี้บี ก็จะเริ่มไปปั๊ม sub ใหม่ติดตามเขาด้วยเลย อันเนี้ย ผมเคยดูแล้วว่าจะต้องอะไรผิดปกติ แต่ผมไม่ดู เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันแบบอ่าเขาเรียกว่าจังไร นะ ก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยเด้อไปปั๊ม sub เขาด้วย ก็คลิปคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบละ ทำการเตรียมการจบได้เลยจ้า จบละ ไว้เจอกันคลิป ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ